พอตรงนี้ผมไม่รู้จะพูดยังไงถูกเลยผมไม่เคยคิดเลยที่ว่า ลูกชาวนาเงินทองไม่มีถวาย แต่เราทำข้าวเปลือกได้ถวายในหลวง เป็นคนแรก โอ้โหตื้นตันน้ำตาคอครับวันนั้นเหมือนทำความดีเพื่อพ่อแต่เราไม่มีเงินมีทองกับเขา เป็นแรง กายหยาดเหงื่อและน้ำพักน้ำแรงอย่างเงี้ยดูแลแปลงนาส่วนของพ่อไว้ แล้วได้ผลผลิตมาก็ ถวาย ให้พ่อหมด แต่ช่วงไม่ดีผมอะ ช่วงได้ข่าวในหลวง ป่วย ก็ได้ พระเทพรับแทนไปถวายพระเทพมา2 ปีเลย เนี่ยครับ
ทวีพันเสือบอกเล่าถึงความปลาบปลื้มใจทั้งน้ำตาว่าเป็นวันที่เขาประทับใจและจำฝังใจไม่มีวันลืมเมื่อเขามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาณทุ่งมะขามหย่อง ตำบลบ้านใหม่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยข้าวที่เขาปลูกได้ถูกนำไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญอีกทั้งยังได้รับพระราชทานให้เป็นผู้ดูแลแปลงนาพระราชทานสำหรับการเพาะปลูกข้าวในฤดูนาปลัง การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ทรงเกี่ยวข้าวในนาและส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ปลูกข้าวนาปรัง อีกทั้งยังมีพระราชดำริให้กรมชลประทานปรับปรุงอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตั้งของพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยเพื่อรองรับและป้องกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากและในช่วงฤดูแล้ง การเสด็จของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เกษตรกรในพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาที่มักจะต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยอย่างมากจนบางครั้งเกษตรกรหลายคนคิดตัดสินใจที่จะเลิกทำนา
ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำ ของแก้มลิงในหลวงนี่แหละครับถ้า ตรงนี้มันห่างคลอง ความจริงก็ไม่ห่างหรอกครับแต่ว่ามันเป็นคลองชลประทานมาจากชัยนาท แต่ว่าปลายคลอง พอน้ำมากเขาก็จะทิ้งน้ำเป็น น้ำน้อยก็คนต้นๆใช้หมด นั่นแหละ เดี๋ยวมันถึงได้มีคนเลิกหมดเพราะว่า เดี๋ยวแล้งเดี๋ยวไม่แล้งพอในหลวงมาทำแก้มลิงตรงนี้ ตอนนี้ทำกันทุกปีเลยแย่งกันทำเลยครับก็ได้ส่งน้ำจากนี้นู่นแหละมา
นี่คือภาพมุมสูงที่ฉายให้เห็นเนื้อที่ 250 ไร่ในทุ่งมะขามหย่อง พื้นที่ตั้งของพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย และเป็นพื้นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแบ่งพื้นที่ 170 ไร่ ให้เป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำหรือแก้มลิง เพื่อรองรับและป้องกันน้ำท่วมในฤดูน้ำหลากและช่วยให้เกษตรกรในพื้นที่สามารถทำการเพาะปลูกได้ในช่วงฤดูแล้ง โดยพื้นที่แก้มลิงแห่งนี้สามารถบรรจุน้ำได้ถึง 1,200,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งปัจจุบันทางชลประทานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เป็นผู้ดูแลบริหารน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9
ผมคิดว่าพระองค์ท่านทรงพระปรีชาสามารถมากนะครับ เพียงแต่เราต้อง คิดให้เป็นคิดลึกนะครับ จริงๆ พระองค์ท่านเนี่ยทำมาก่อนทั้งนั้นแล้ว เราเพียงแค่เอาคำสอน เอาแนวปฏิบัติของท่านน่ะมาสานต่อมาคิดต่อมาทำต่อ ผมเชื่อว่าทุกโครงการ จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนหรือทุกๆภาคส่วนเลยครับ ถ้าเอาแนวทางตามพระราชดำริของพระองค์ท่านมาปรับใช้ในการทำงานในการชีวิตประจำวันนะครับ อย่างตัวอย่างอย่างทุ่งมะขามหย่องทุ่งภูเขาทองเป็นต้นนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เป็นของใหม่เลยครับ เป็นของที่พระองค์ท่านทำมาแล้วเมื่อปี 2538 เพียงแต่ผมมาสานต่อของพระองค์ท่านให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเท่านั้นเองครับผม
ต้นฐานแห่งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญให้พสกนิกรเจริญรอยตามแนวพระราชดำริ ทุ่งมะขามหย่องแห่งนี้เป็นหนึ่งในพื้นที่โครงการพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ให้นำพื้นที่มาเป็นอ่างเก็บน้ำหรือพื้นที่โครงการแก้มลิงมาตั้งแต่กลางปี 2538 โดยทรงห่วงใยพสกนิกรในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่ต้องเผชิญทั้งปัญหาน้ำหลากและภัยแล้ง ทุ่งมะขามหย่องเป็นสถานที่รองรับน้ำที่สำคัญในปี 2549 เมื่อเกิดเหตุการณ์ฝนตกหนักน้ำท่วมขังในหลายจังหวัด ก็ทรงมีพระบรมราชานุญาตให้ผ่านน้ำเหนือจากแม่น้ำเจ้าพระยาเข้ามาในทุ่งมะขามหย่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรรวมถึงจากเหตุมหาอุทกภัยใหญ่ที่ผ่านมา